สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มา สิ้น เดือนสิงหาครับยามมื้อแลง เลิกการเลิกงานแล้ว มาจอบเบิ่งปลาเบิ่งนาครับ โอ้มีหยังน้อนี่เนาะ โอ้ปลาครับ ปลาน้อยครับ ปลาน้อย โอ้เพิ่นได้น้ำครับ มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้อง ช่วงบ่าย ฝนตกน้ำขัง มาเบิ่งนาก่อนย้านคันแทนาขาด โอ้มีหยังครับนี่นะครับ ซูมเข้าไปจักหน่อยครับ ว้าบ โอ้โหลูกปลาครับ ลูกปลาแน่ปลาน้อยแน่ครับเพิ่นสิขึ้นครับเพิ่นได้น้ำเพิ่นตื่นน้ำครับพี่น้อง ตื่นน้ำตื่นน้ำอ่ะเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง โอ้ทุ่งนาครับ ใครแน่ปีนี้ครับ น้ำไหล ฝนดีครับ สิงหาปลายสิงหา ปีนี้ยังมีฝน ฝนตก ก็จะฟ้าวหนีจากกันเด้อฝนเอ้ย ตาเบิ่งแน่ครับฮอดยามเขาตั้งท้องก็ให้มาแน่ล่ะครับ บ่แม่นหนีจากกันเลย เบิ่งครับพี่น้อง ที่มีน้ำกับบ่มีน้ำต่างกันเด้ครับ ฝั่งนี้บ่มีน้ำครับ ฝั่งนี้บ่ค่อยมีน้ำขยับขึ้นมาจักหน่อย อันนี้น้ำครับ มีน้ำนี่สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องตืด <laughs> คันนาคันนา คันนากะ ใส่ประโยชน์ จากดินคันนาครับ ฝั่งหนึ่งขาดก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาปะ นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวนา ชาวนายามเย็นครับ ยามเย็นชาวนาวันหยุด มื้อใด เบื่อชีวิต เบื่อจากที่ทำงานครับ ถิ่ม ความเหนื่อยล้ามาเบิ่งทุ่งนาครับเบิ่งไร่เบิ่งนา แล้วก็มีความสุขครับพี่น้อง มีความสุข สมกับเพิ่นว่าแหละครับถ้าเห็นสีเขียวๆแล้วเฮ็ดให้คนเฮามีความสุขครับ บรรยากาศสีที่ทำให้คนเรามีความสุขก็ น่าจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ สมองก็ปลอดโปร่งครับ บรรยากาศดี อ่ะผมพาเลาะเบิ่งอีกหม่องนึงครับ ที่ จุดสุ่มเสี่ยง คันนาจะขาดอีกครับ อันนี้ยังไม่ขาดครับนี่ทนครับทนลักษณะนี้ คือ มันขาดแล้วแต่ว่าวิธีการปั้น ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่าเพิ่นพาเฮ็ดครับ เพิ่นก็สิเอาหญ้าที่เป็นหัวหญ้าครับ ดินที่มีหัวหญ้าติดมาป้านก่อนครับ ป้านแล้วถ้าเกิดว่าหญ้ามันบ่ตาย มันสิเฮ็ดให้หน้าดินบ่พังครับ บ่พัง คันนาเฮาก็บ่ขาดครับ นี่ดีครับ เป็นภูมิปัญญานี่เพิ่นถ่ายทอดวิชา เป็นภูมิปัญญาครับ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศครับ สุดเขตแดนส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็จะเป็นภูน้อยครับ ภูน้อย มีป่าอ้อย ก็ยังมีคนใส่อ้อยอยู่ครับ ใส่อ้อย ใส่อ้อย ฝั่งนี้ครับ บริเวณโดยรอบครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะได้ผลดีครับ น่าจะได้ผลดี ฝั่งโน้นก็งัวครับ เลี้ยงงัวของอ้ายชายครับ เขาบ่ค่อยแตกกอครับ ปุ๋ยบ่ฮอดบ่ครับ ปุ๋ยบ่พอ มันเป็นดินนาดินทรายพี่น้อง นาดินทราย ปุ๋ยน้อยครับ ปุ๋ยน้อย เอา ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ